เมื่อแดดร่มลมตก ริมหาดวอนภา บางแสน จังหวัดชลบุรี ที่ถูกเติมเต็มด้วยสีสันแห่งความมัน เหล่าสาวก Honda เอ ที จากทั่วภาคตะวันออกกว่าหลายร้อยชีวิต พร้อมใจกันรวมตัวจนลานจอดรถแน่นขนัด ในงาน meeting ที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี งานที่จะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ให้กลายเป็นคืนแห่งความทรงจำ บรรยากาศเริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็น ภายในงานอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมสุดมันที่ทุกคนรอคอย เริ่มต้นด้วยความร้อนแรงกับ Honda Customize Contest การประกวดรถแต่งจากสมาชิก Honda ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก แต่ละคันถูกเนรมิตอย่างพิถีพิถัน ทั้งเท่ดุดันหรูหรา และแฟชั่นสุดจี๊ด ความมันยังไม่หยุด ต่อด้วยโซน Sexy Watch สาวๆสุดเซ็กซี่ออกมาสร้างสีสัน เติมอุณหภูมิความคึกคักให้พุ่งทะลุ เรียกเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ความสนุกสนานดังก้องกังวาน และอีกหนึ่งช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ กับพิธีมอบหมวกกันน็อกให้แก่เทศบาลเมืองแสนสุข ภายใต้โครงการ หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัย เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน ตอกย้ำเจตนารมณ์ของ Honda ที่พร้อมส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน และคืนสิ่งดีๆสู่สังคม ความมันยังไม่หมด เพราะงานนี้มีทั้ง Custom Show Off and Custom Shop ที่ยกสำนักแต่งและร้านค้าชั้นนำมาพร้อมโปรโมชั่นสุดแรง ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งโซนที่พลาดไม่ได้ โซน Test Drive เปิดโอกาสให้สมาชิกและผู้สนใจได้ลองขับขี่จริงบนสนามทดสอบ ทั้งแรงทั้งคล่องตัวของ Honda ใหม่ ในบรรยากาศปลอดภัย พร้อมทีมงานมืออาชีพดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อแสงตะวันเริ่มหมด ความมันระดับพีคก็มาถึงกับ Sexy ดี เจ Show ดีเจสาวสุดฮอต มาสาด beat อี ดี เอ็ม เพิ่มความเร้าใจให้ทุกแดนกับความมันไม่หยุดยั้ง ยังไม่หมด เพราะความพิเศษอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย เมื่อถึงเวลาประกาศผล ผู้ชนะก็ได้ของรางวัลจัดเต็ม กลับบ้านไปแบบยิ้มแก้มปริ นอกจากนี้ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีรางวัล lucky draw ลุ้นรับของรางวัลใหญ่ แจกกันแบบไม่อั้น เรียกเสียงเฮลั่นของผู้โชคดีแต่ละคน บอกได้เลยว่าสุขสุดๆ งานนี้เหล่าสมาชิก Honda เอ ที หลายร้อยคันที่มารวมตัวกันแน่นลานจอดรถ ร่วมสร้างบรรยากาศแห่งรอยยิ้ม มิตรภาพ และความมันเกินร้อย จนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรมัน